สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดกบนะคะ วันนี้นะคะเรามีกบนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะก็มีใบกะเพราใบมะกรูดฉีกกระชายพริกกระเทียมตำซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมซอสปรุงรสน้ำมันพืชน้ำตาลทรายพริกแดงซอยแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นเนื้อกบนะคะก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วต่อไปก็ใส่พริกกระเทียมตำลงไปเลยนะคะ ค่ะพอพริกกระเทียมหอมแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่เนื้อกบลงไปเลยค่ะ ค่ะพอเนื้อกบของเราเริ่มสุกสักหน่อยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะใส่พริกแดงซอยลงไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กระชายซอยแล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ต่อไปก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะรอให้เนื้อกบสุกสักหน่อยก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ กบของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูผัดกบของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ